นะคะ การปลูกดอกสโหน่นี่ก็มีความลำบากอีกอย่างหนึ่ง บ่เคยปลูกจักเทื่อ พอมาลองปลูกเบิ่งนี่ โอ้ย เพิ่นว่ามันต้นบ่สูงแฮง แต่ว่าสูงแฮงนะคะ ช่อหนึ่ง เฮาต้องใช้กรรไกรตัด แล้วก็ต้องมีบันไดพร้อม ตัดแบบนี้ ตรงนี้ยังจูมอยู่ ยังตูมอยู่ ก็ตัดเอาคือกัน เพราะว่าผัดน้ำมันหอยแซ่บแฮง ลูกค้าเอาไปลวกกินกับป่นว่าซั่น แต่ว่าต้นนี้เพิ่นบานแล้ว ถ้าเพิ่นบานแล้วนี่ต้องเอาไว้ เพิ่นกำลังจะออกเป็นฝัก แล้วก็เอาไว้เก็บเมล็ดพันธุ์ต่อไป แต่ว่าแต่ก่อนนี่ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิสูงปานนี้ ทีนี้พอสูงแฮงก็เลยได้ไปซื้อบันไดมา ดอกสโหน่นี่เป็นดอกไม้ที่ออกดอกในช่วงเดือนตุลา พฤศจิกา ธันวานะคะ เนี่ย 3 เดือนนี่คิดว่าสิออกดอกอยู่ เพราะว่าเห็นช่อดอกตูมเพิ่นบักหลายเลย นี่ช่อดอกตูมเพิ่นตัวอย่างนะคะ เนี่ย แต่ว่าลำเพิ่นนี่เปราะปะ เปราะแฮง นิดเดียวก็ล้ม แล้วเฮาก็ต้องใส่เชือกโยงไว้ แล้วก็ต้นเพิ่นทั้งใหญ่ทั้งสูง จนทะลุหลังคาเลยนะคะ ทะลุหลังคาเลย อันนี้ปลูกใส่ในโรงเรือน การมีบันไดนี่ก็เลยเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นแฮง เพราะถ้าบ่มีบันไดนี่บ่สามารถที่จะเก็บดอกสโหน่ได้เลย แต่ลูกค้ามักนะคะ 1 สัปดาห์นี่เฮาสิเก็บประมาณ 1 ถึง 2 ครั้ง สำหรับเอาไปขาย นอกจากนั้นจะเก็บสำหรับการบริโภคในครัวเรือน ขายถุงละ 20 บาท เก็บได้ประมาณ 10 ถุง คือ 200 บาทต่อครั้ง นอกจากนั้นก็คือเก็บกิน ที่จริงเพิ่นเติบโตเร็วแฮงนะคะ เพิ่นออกดอกนี่ ถ้าเฮารดน้ำเพิ่นประมาณ 2 มื้อถึง 3 มื้อต่อเทื่อ ยามเพิ่นออกดอกนี่เพิ่นสิออกดอกแทบทุกมื้อเลย เฮาต้องเก็บทุกวันเลย ถ้าบ่อยากให้เพิ่นแก่เป็นฝักนี่ ต้องเก็บทุกวันเลย ตัวนี้ดอกตูม ดอกตูมนี่ก็ลูกค้ามักคือกัน เป็นที่ต้องการของผู้บริโภคแฮง เอาไปวางลงตลาดเขียว ครั้งละ 10 ถุง สัปดาห์ละ 10 ถุง ซึ่งเป็นพืชตัวใหม่นะคะ ที่ผ่านมาบ่เคยมีไผเฮ็ดมาก่อน บ่ฮู้ว่าผู้บริโภคเพิ่นสิมักปานนี้ ปรากฏว่าผู้บริโภคเพิ่นตอบรับแฮง ชื่นชอบแฮง ขายได้บ่เหลือจักถุงเลย แต่ละสัปดาห์ บางคนก็บอกว่าเอาไปลวกกินกับป่น บางคนก็บอกว่าเอาไปผัดน้ำมันหอยกิน เอาไปใส่ไข่เจียวก็ได้ แต่ว่าผู้ปลูกนี่ลำบากพอสมควร ลำบากในกระบวนการที่จะต้องขึ้นเก็บ การเพาะปลูกก็บ่มีหยังค่ะ ใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักให้เพียงพอ ใส่เทื่อเดียวเลย แล้วลำต้นเพิ่นใหญ่แฮง เบิ่ง เนี่ย เบิ่งลำต้นเพิ่นนะคะ แล้วก็แตกออกเป็นกิ่ง แล้วก็พอใหญ่แฮงหลายนี่สิหนัก เนี่ย หนักแฮง เฮาต้องใส่เชือกโยงไว้ บ่ให้เพิ่นหนักเกินไป พอหนักลงคักๆ แน่นี่ก็ล้ม ก็หักก็เปราะนะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เจอก็คือ ลำต้นเพิ่นนี่เปราะง่าย หักไว หลายๆ ต้นก็หักเรียบร้อยนี่ คือกิ่งนี่ ออกช่อแล้วนี่ ถ้าเป็นเมล็ดพันธุ์นี่สิได้พันธุ์บักหลายเลย หักเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ย มาเบิ่ง เก็บ เดี๋ยวจะเอาให้พี่น้องเบิ่ง ผู้เพิ่นสนใจว่าปลูกดอกโสน ดอกไม้กินได้ ปลูกขายนี่ปลูกง่ายปลูกยาก ขายง่ายขายยาก บางคนถามว่า เอ๊ะ มันคือเป็นด่างๆ มันเป็นสีของเพิ่นนะคะ จะออกสีม่วงๆ แกมนำ เนี่ย การปลูกก็บ่ยากค่ะ ใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเทื่อเดียวให้พอเลย ต้นนี้เพิ่งปลูกประมาณต้นปีนะคะ พอเดือนสิงหากันยานี่ ตุลาพฤศจิกานี่ เพิ่นเริ่มเติบโตเต็มที่ แล้วก็เริ่มออกดอก โนดเก็บดอกมาก็คือเดือนตุลากับพฤศจิกานี่แหละค่ะ ที่เฮาเก็บผลผลิตมาแล้วก็ได้ไปขาย บ่มีปัญหาเรื่องโรคเรื่องแมลง บ่มีปัญหาเรื่องอย่างอื่น มีปัญหาอย่างเดียว ต้นใหญ่ต้นสูงแฮง แล้วก็หักง่ายเปราะง่าย แล้วก็ถ้าไผมีตลาดซุมื้อนี่สิเป็นเรื่องที่ดีแฮง คือสามารถเก็บไปส่งตลาดได้ซุมื้อ เพราะว่าเพิ่น ถ้าเฮาหดน้ำได้มื้อเว้นมื้อนี่ เพิ่นจะออกดอกได้ทุกมื้อเลย ออกช่อได้ทุกมื้อเลย แต่เฮาต้องเก็บทุกมื้อ เพิ่นจะบ่ได้เป็นหน่วย นี่เป็นช่อที่เพิ่นออกเป็นเมล็ดพันธุ์หลายแฮง นี่มาเบิ่งตรงนี้นะคะ เดี๋ยวสิยกตัวอย่างให้เบิ่ง นี่ต้นนี้ต้นน้อยๆ เกิดแซมหมู่ ตัวนี้เป็นช่อดอกตูม นี่ตัวนี้ ถ้าออกดอกได้แค่ 3-4 มื้อ ถ้าเฮาบ่เก็บ เพิ่นกลายเป็นฝักเรียบร้อยแล้ว พอเป็นฝักแล้วก็เก็บทำพันธุ์ได้อย่างเดียว ถ้าบ่เป็นฝักก็คือเฮาต้องฟ้าวเก็บซุมื้อ เฮาต้องได้เก็บทุกมื้อ มีตลาดทุกมื้อ บางช่อก็กึ่งๆ ทั้งทานได้ทำพันธุ์ได้ เฮาก็เลือกตัดเอา ใส่กรรไกรตัด เนี่ย ต้นหนึ่งจะเก็บได้อยู่ประมาณสองช่อ เนี่ยนะคะ ตัวนี้อีกประมาณ 3-4 มื้อเก็บได้ เนี่ย อีกบ่โดนก็เก็บได้ พุ้นนะ ต้นบ่สูงแฮง เฮาก็พอโน้มลงมาได้ แต่ต้นสูงๆ นี่ ต้องใช้บันไดอย่างเดียว ตอนนี้ต้องเอาไปขายก่อน เอาไปขายเพื่อให้ได้ บันได ค่าบันได <laughs> เพราะลงทุนซื้อบันไดไปแล้ว เป็นเกษตรหน้าบ้าน ในพื้นที่ขนาดเล็กนะคะ พื้นที่การเกษตรของนุชนี่ใช้พื้นที่บ่หลาย ใช้พื้นที่ประมาณ 1 งาน อยู่หน้าบ้านของเฮา เฮาปลูกอิหยังก็ได้ แต่ว่าพอดีเป็นคนบ่มีเวลา โอ้ย สิมาปลูกผักคะน้าผักใบ ต้องมาหดเช้าหดแลงอยู่นี่ สิบ่มีเวลา ตัวนี้ก็คือปลูกไว้ตั้งต้นปีพุ้น แล้วบ่ได้เฮ็ดหยังมัน หน้าฝนบ่ได้หดน้ำเลย เพิ่งมาหดน้ำบ่กี่เดือนที่ผ่านมา บ่กี่มื้อที่ผ่านมา เนี่ย ดูนะคะ ช่อดอกเพิ่น 20 บาทก็บ่หลายดอก เนี่ย ประมาณนี้ 20 บาทนะคะ เอาตื่มอีกหน่อยหนึ่งเนี่ย 20 บาท ถ้าลวกก็ลวกกินได้เทื่อหนึ่ง ผัดก็ผัดได้สำหรับทานคนหนึ่ง โอ้ เพิ่นขึ้นสูงหลาย ถ้าบ่มีบันไดนี่เป็นเรื่องที่ยากเลย สำหรับคนที่สนใจเนาะ ว่าปลูกดอกไม้กินได้ ปลูกจั่งใด ปลูกอิหยังแหน่ อิหยังที่ผู้บริโภคต้องการ เป็นครั้งแรกของนุชคือกัน ได้พันธุ์มาจากพี่อุบลเรศ ไปเห็นอยู่สวนเพิ่น โอ้ย ดอกอิหยังคืองามแท้ว่าซั่น เจ้าคือบ่เอาไปขาย เอาไปซื้อเอาไปขายแล้ว ลาวว่าสิไปขายไส บ่มีไผกิน เอ้า คนเมืองสิบ่มักบ่ ลองเอามาลวก เอามาผัดกิน โอ้ แบบแซ่บ พอแบบแซ่บก็เลยได้เอาพันธุ์นำเพิ่นมาปลูก เนี่ย โอเคค่ะ ประมาณนี้สำหรับสวนผักคนเมืองกินสบายใจ เช้ามา เช้าวันเสาร์นี่สิเก็บผักไปขาย ได้อาทิตย์ละประมาณ 600 700 800 ก็เป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าการเฮ็ดเกษตรมันมีการลงทุน ส่วนหนึ่งเฮาเฮ็ดบริโภคในครัวเรือน เมื่อเหลือจากการบริโภคในครัวเรือน เฮาก็สร้างรายได้เล็กๆน้อยๆ ที่สำคัญเป็นตัวทดลองพืชใหม่ๆ ที่เฮาปลูกได้ เฮาดูแลง่าย แล้วก็เฮาบ่ต้องไปแก้ปัญหาเรื่องโรคเรื่องแมลง ที่สำคัญผู้บริโภคชื่นชอบ อันนี้ถือว่าเป็นพื้นที่ทดลองแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็เฮาก็สิเอาไปไว้ ไปเว้าสู่เกษตรกรฟัง เป็นนักส่งเสริมต้องปฏิบัติจริงนำนะคะ ไปเว้าสู่เพิ่นฟังว่าลูกค้าตอบรับเกษตรกรปลูกให้แหน่ว่าซั่น ก็สิขยายผลไปสู่การเพาะปลูกต่อไปค่ะ